ครับปล่อยตัวยกที่ 4 ตอนนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบ 7-4 ครับ 2-1 รองเจ้ากองเฉยๆดอนเมืองเป็นต่อฝ่ายแดง วัดฝ่ายน้ำเงินเดิน วัดกวนปั้มนะครับอยู่ลูกน้องความเข่า โอ้ย ครับ ต่อสู้อย่างสูสีครับมวยคู่เอกวันนี้ โอ้ยยัด เข้าไป ยัดแทง โอ้ย ซ้ายไปโอ้ยตี ตี ตีโอ้ย ตีโอ้ย โอ้ย ตี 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 โอ้ย โอ้ย ตีไป โอ้ย โอ้ย คนไว้เลย สูสีเหลือเกินครับตอนนี้ โอ้ย ครับ บรรยากาศครับสูสีคู่ขี้เหลือเกินครับผมยกที่ 4 นะครับผมรอยกที่ 5ต่อไปนะครับผมเอาละครับจะปล่อยตัวยกที่ 5 แล้วตอนนี้ สถานการณ์ชิงดำนะฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบ5-3นะครับผมเอาละครับ ฝ่ายน้ำเงินครับเจ้าอภิวัตรได้เปรียบ5-3ชิงดำเลยครับคู่ชิงแชมป์วันนี้คู่เอกครับผม เอาละครับการเก็บไปที่ตัว ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบ5-3โอ้ย ตีไปเอาละครับโอ้ยโอ้ยดันไว้ตี ตีโอ้ย แทงไปโอ้ยแทงไปโอ้ยฟันเข้าไป ตีโอ้ยตีโอ้ยโอ้ย เจ้าพวกมันโอ้โหดูมันแล้วโอ้ย บอกไปบอกมามาแล้วเอ้ย เอาละครับ โอ้ย ครับมึงตีกูตีตอนนี้ตี ตีโอ้ย เอา สีแดงก็ตอนนี้สีจะตัวแดงแล้ว พอแล้วพอแล้วครับ แดงก็ไม่เข้าน้ำมันก็ไม่เข้าตอนนี้ เอาละครับ ต่างคนก็ไม่เข้าครับสจเรียกยโส โอ้ยตีตี ตีตีโอ้ยตีโอ้ยโอ้ยดอกนี้เป็นเกมมากกรรมการโอ้ยเข้าไปโอ้ย ฝ่ายแดงทำได้ดีตอนนี้โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย พอแล้วพอแล้ว เอาแล้วต่างคนต่างไม่เข้าแล้ว เอาละครับต่างคนต่างไม่เข้า เอาละครับ เอาละครับดูบรรยากาศนะครับผม เอาละต่างฝ่ายต่างไม่เข้าตอนนี้ ครับเหลือ38 วินาที มั่วไปแล้วตรงนี้บนทีมั่วไปแล้วครับผมว่า เอาครับว่าเป็นคนลบนะครับ ต่อสองครับ ใครต่อพี่ใครต่อตอนนี้ พี่ใครต่อ ครับหมดยกสุดท้ายแล้วครับผม โอเคครับรอประกาศคะแนนนะครับผมหมดยกที่5นะครับผมโอเคนะครับสวัสดีครับ
ให้ฝ่ายแดง
49
49
แดงชนะ แดงชนะแดงชนะ แดงไม่ดีใจแดงไม่รู้เลย ยืนงงอยู่แน่ เอาครับฝ่ายแดงยืนงงอยู่แล้วครับชนะ2-1เสียงครับผม ชนะ2เสียงเสมอ1เสียงครับผม
แพ้ไปอย่างเฉียดฉิว
เสมอ1เสียงชนะ2เสียงครับฝ่ายแดง
ทุกแนวนะ ตัดสินดีตัดสินดี
โอเคนะฝ่ายแดงฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับผมเจ้า เป็นไรครับผม แดงชนะ2-1เสียงครับผม ก็ประกาศซ้ำอีกทีก็แดงชนะ2-1เสมอ1เสียงชนะ2เสียงครับผมฝ่ายแดง เสมอ1เสียงชนะ2เสียงครับฝ่ายแดงครับถูกต้องครับผมกองใจจะไหนดอนเมืองไปฝ่ายชนะคะแนนไปเป็นข้าพยกครับผมสวัสดีครับ เนี่ยบรรยากาศ แฟนมวยก็เกิดบันดาลโทสะนะครับผม อะไรนะ
2 เสียงได้1 เสียง
ก็ถูกแล้วอย่างงี้
เฮ้ยมันเสมอเสียงเว้ย
เสมอ บรรยากาศก็ชุลมุนนิดหน่อยนะครับผม ไม่พอใจกันนะครับผลการตัดสินนะครับผม มีป้ายแล้วครับผม
เอาแฟนมวยครับแฟนมวยครับ
ขึ้นมาที
กรรมการสุนทรศรีตุลา
น้องมวยขึ้นมาทีเลย
ให้แดง48น้ำเงิน 48กรรมการดำเนินมีศักดิ์ให้แดง49น้ำเงิน48กรรมการวรชิตช่างซื่อให้แดง49น้ำเงิน48ครับ
น้องมวยขึ้นมาทีเลย เอาแล้ว โอเคครับผมพ่อเห็น
เจอกันในศึกมวยไทยจังหวัดเลยช่วงปี อาทิตย์หน้านะครับอยู่ด้วยกันเป็นการพบระหว่างนักพลไทยโมสันไทยมวยดีกับศักดิ์เล็กโตโต้แดง ผู้ยงก็มีทรัพย์นายกที่ทุ่งสงกับเพื่อสยามสโตที่แปดคิว
เอาครับมาดูบรรยากาศหลังเกมกันนะผม
แล้วก็ตามมาด้วย น้องโตที่แปดคิวกับ
ฟิวขาดครับผม
เพชรดำ WCC กับไทยมวยไทยแล้วก็ตามด้วยแรงที่สูงของชนกับก้องไกล
เอา
ไม่ดูไทยทำไมดูไทยเห็นใจหนูบ้างสิ
เอาละครับช่วงนี้มาปลอบใจคุณแม่ของพี่วัดนะครับผม
นายพลผู้สองแม่พนมนนทบุรีดรสมยศเอชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนนทบุรีแล้วก็สาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีนะครับวันนี้ก็ขอบคุณแฟนมวยทุกท่านแล้วก็ผู้ที่รับชมทุกท่านเลยทีเดียววันนี้ลาไปแค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันหน้า
เอาละครับ
หนูเด็กบ้านนอกก็จริงแต่หนูสู้เต็มที่ตัวเองไม่หนูต่อยเท่าไหร่หนูต่อย
เราดูบรรยากาศหลังเกมกันนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ